สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคน วันนี้มามางานบวชน้อง นาคปัก อันนี้เราจะมาดูนะคะ อันนี้คือชุดนาคมาจากอะไรนะ Alexander McQueen Alexander McQueen นี่นะคะป้าย มาดูเลย
จริงๆก็เป็นแหละแต่ว่า
นี่นี่นี่
มันไม่อยู่
ไหม สั่งตัดมาจากไหนก่อน อิตาเลียน
สวัสดีเพื่อนวันนี้มาใส่ชุดนาค
เสื้อเสื้อกล้ามมาจาก เอช เอ็ม เอ็ม
เข้าเลย เอ็มเลยตาค่ะ
เข็มขัดหน้า เข็มขัดค่ะ เข็มขัดหน้าคือทองมาจากเบลเยียม
ยังเข็มขัดหน้าอยู่เลย
ทองมาจากเบลเยียมนะคะ นะคะ Alexander McQueen
เอาใหม่อีกที again please
Alexander McQueen ชั้นชั้นที่เท่าไหร่นะ
ไม่ต้องใส่ข้างในก่อน
โอกูทู โอ้กู
ต้องใส่ข้างในก่อน ใส่นี้ก่อนแล้วใส่
โอเค ไปแล้ว ไปแล้วนะ วันนี้มาที่อุตรดิตถ์เดี๋ยวเจอคลิป อะไรวะ อะไรวะ รักต้องแหก เออ ตัวเต็มได้เร็วๆนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ